ทุกคนคะเกิดอะไรขึ้นนะคะเมื่อทางคุณนิลุยนะคะนิลุยแฟนเพจเนาะหรือว่านิลุยชาแนลเนี่ยค่ะได้ออกมาโพสต์ค่ะถึงภาพบรรยากาศของคุณแม่แพรวพราวแสงทอง แล้วก็ทางคุณแม่ของหนุ่มซันวงศธรทางคุณแม่ของหนุ่มซันวงศธรหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นแม่ย่าเนาะงานนี้นะคะก็ออกมาโพสต์โมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะ โดยที่เป็นภาพนะคะที่ทางคุณแม่นะคะแต่งตัวให้ทางลูกสะใภ้อยู่นั่นเองค่ะ โดยทางคุณนิลุยนะคะก็ได้เอาภาพนี้มาโพสต์ค่ะพร้อมกับเป็นแคปชั่นนะคะบอกว่าเป็นภาพที่เห็นแล้วอดยิ้มไม่ได้นะคะ แม่ย่าดูแลลูกสะใภ้น่ารักดีใจกับเพื่อนที่วันนี้มีแม่มาดูแลอีกคนแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะแม่โอที่รักแล้วก็เอ็นดูลูกสะใภ้นี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะก็ภาพอย่างที่จินขึ้นให้ดูเลยนั่นเองนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าพอลงภาพแบบนี้หลายๆ คนอาจจะโฟกัสนะคะในสิ่งที่เรามองสิ่งที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ แต่สำหรับอีกหลาย ๆ คนเขาก็โฟกัสในทางกลับกันเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม โดยที่บางคนเนี่ยเขาก็โฟกัสไปต่างๆนานาเลยค่ะบอกว่า เอ้ยอาจจะแบบว่าสร้างภาพหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ บางคนนะคะเขาก็บอกว่าไม่มีเงินคงไม่ทำนะคะ เขาบอกว่าลูกน้องทุกคนต้องโพสต์ภาพนี้ทุกคนป่ะ เอ้ย ใช่ ลูกน้องทุกคนต้องโพสต์ภาพนี้ทุกคนป่ะ คุณนิลุยก็สงสัยว่าทำไมเหรอคะ อันไหนดีบุ๋มก็ว่าดีค่ะ ก็ประมาณว่าชาวเน็ตท่านเนี้ยค่ะ ประมาณว่า จำเป็นต้องโพสต์รูปภาพแบบนี้กันทุกคนเลยไหม อะไรที่แบบว่าตามกระแส คนนั้นก็ว่าดีไอเราก็ต้องว่าดีตามหรอ บางคนนะคะเขาก็บอกว่าไม่มีเงินก็คงไม่ทำให้ ถ้านางไม่มีเงินเนี่ยจะทำให้ไหมนะคะ แต่ว่าบางคนเขาก็เข้าใจคนที่เป็นแฟนคลับเนาะ เราเห็นโมเมนต์แบบนี้เราก็ควรดีใจกับทางคุณแม่แพรวพราวแหละค่ะ เพราะว่าก็มีคนดูแลรักแล้วก็ support ดีขนาดนี้เนาะ ทางคุณแม่แพรวพราวเขาก็เป็นหมอลำนะคะหมอลำซิ่ง แต่ว่าก็ต้องไปทำหน้าที่ลิเกเหมือนกันนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันนะคะ บอกเลยว่าหลาย ๆ อย่างเนาะมันก็เกิดเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ในชีวิตที่ผ่านมาเพียงแค่ 1 ปีนี้ เรื่องของคุณแม่แพรวพราวก็เกิดเรื่องหลาย ๆ อย่างมากมายเลยนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะเพียงแค่โพสต์รูปภาพเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยเจาะไปเป็นกระแสได้เนาะไอเราก็งงมากอยู่เหมือนกันนะคะว่าแค่เราโพสต์ภาพนะคะเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างลูกสะใภ้กับแม่ย่าเนี่ยมันแปลกตรงไหนแล้วเราก็ดูว่ามันเป็นภาพที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆ แต่คนกลับไม่โฟกัสตรงนั้น กลับมองว่าทางฝั่งคุณซันวงศธรเนี่ยค่ะเอาเรียกได้ว่าเข้ามาในสิ่งที่ทางคุณแม่แพรวพราวมีทุกอย่างแล้วหรือเปล่า มาเอาจากทางคุณแม่แพรวพราวนะคะ โดยที่ ถ้าไม่มีเงินก็คงไม่เข้ามาเนาะไม่มีเงินก็คงไม่ทำให้ด้วยความที่ซันวงศธรอายุน้อยกว่าเนาะเราก็เข้าใจว่าหลายๆคนก็อาจจะมองในจุดๆนี้ได้นะคะแต่ก็ไม่แปลกอะไรเพราะความคิดของคนเรามันก็สามารถแตกต่างกันได้ค่ะแต่ในความเป็นจริงไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบนะคะเรารู้ดีที่สุดก็คือตัวของคุณแม่แพรวพราวหนุ่มซันวงศธรเป็นคนที่รู้ดีที่สุดค่ะแน่นอนค่ะว่าเรื่องดราม่าทั้งหมดที่ผ่านเข้ามาเขาแทบจะไม่ได้สนใจอะไรแล้วนะตอนนี้เนาะคุณผู้ชมคะก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปค่ะนี่นะคะบางคนเนี่ยเขาเข้าใจนะบอกว่าคนเป็นแม่เนี่ยจะเข้าใจครอบครัวดีกว่าใครๆรักครอบครัวรักลูกสิ่งที่ลูกตัดสินใจแม่เลี้ยงลูกมาย่อมรู้ดี ว่าเราสอนลูกมาดีการตัดสินใจของลูกเขาต้องเลือกทำสิ่งดีๆให้กับพ่อแม่อยู่แล้วพ่อแม่จึงไม่กังวลใจใดๆคนที่เข้ามาเป็นคู่ชีวิตของลูกจึงควรสำคัญกับครอบครัวที่อบอุ่นเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันนิมิตหมายที่ดีต่อกันค่ะอย่างเช่นนี้ก็มีคนเข้าใจเนาะว่า สิ่งที่ลูกเลือกก็คงเป็นสิ่งที่ลูกพอใจที่สุดแล้วก็ตัดสินใจดีแล้วแม่ก็คงต้องเลือกตามลูกเนี่ยเห็นไหมทางพ่อกับแม่เขาไม่ได้ขัดใจเลยนะคะถึงแม่แพรวพราวเนี่ยเขาจะอายุมากแล้วจะ40แล้วก็ตามแต่นะคะแต่เขาก็ไม่ได้ขัดขวางลูกลูกจะอายุ23คบคนอายุ40แม่ไม่ได้ขัดขวางเพราะอะไรนะคะเพราะว่าคุณแม่เข้าใจลูกแม่เข้าใจว่าลูกเลือกสิ่งนี้ลูกต้องการเพราะเขาเข้าใจลูกดีว่าสิ่งที่ลูกเลือกคือสิ่งที่ลูกพอใจแล้วก็ โอเคที่สุดแล้วนะคะมันเป็นสิ่งที่ลูกต้องอยู่ด้วยไปตลอดอยู่ด้วยไปตลอดชีวิตนะคะสักวันหนึ่งพ่อกับแม่ก็ต้องไม่ต้องอยู่สักวันหนึ่งพ่อกับแม่ก็ไม่ได้อยู่กับลูกไปตลอดอยู่แล้วนะคะแต่สิ่งที่ลูกเลือกนั่นคือสิ่งที่ลูกพอใจแล้วก็ไว้ใจมากที่สุดแล้วค่ะเราก็ต้องพอใจในสิ่งที่ลูกเลือกด้วยเนาะอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลงานต่างๆของทางคุณแม่แพรวพราวกันบ้างนะคะช่วงนี้เนี่ยก็มีผลงานให้น่าติดตามกันเยอะค่ะล่าสุดนี้ก็มีคอนเสิร์ตเนาะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีการจัดแข่งฟุตบอลนะคะเป็นฟุตบอลกระชับมิตรเนาะเรียกได้ว่าช่วงนี้นะคะก็มีทั้งกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะคอนเสิร์ตนะคะอีกอย่างนี้นะคะบอกเลยว่าคุณแม่แพรวพราวเปลี่ยนลุคบ่อยมากๆค่ะหลังจากที่ไปอัพหน้ามาใหม่ที่เกาหลีเนาะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าลุคของคุณแม่แพรวพราวนี่สวยมากนะสวยมากๆค่ะล่าสุดนี่แต่งสไตล์เกาหลีนะคะชุดนักเรียนแบบเกาหลีเลยนะคะสวยน่ารักย้อนวัยไปมากๆค่ะเป็นลุคเกาหลีเกาใจนะคะชุดสาวกระโปรงแดงเลยเนาะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ มาประกาศนะคะเลื่อนงานแต่งด้วยนะคะเมื่อคืนนี้มีการไลฟ์สดนะคะเกี่ยวกับสินค้าค่ะแล้วก็ประกาศเลื่อนการแต่งงานนะคะโดยที่ตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะจัดงานแต่งในวันที่ 27 ธันวาคมนะคะก็คือปลายปีซึ่งทางคุณแม่แพรวพราวก็ให้เหตุผลว่าคุณยายของทางคุณซันวงศธรเนี่ยค่ะเขาไม่พอใจนะคะกับการแต่งงานในช่วงสิ้นปีด้วยความที่มันเป็นช่วงปลายปีสิ้นปีมันก็เหมือนสิ้น อะไรที่ไม่ดีออกไปเนาะเราก็เลยว่าขอเลื่อนเป็นต้นปีดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะเป็นวันที่19มกราคมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้คือเหตุผลหลักๆที่ทางคุณแม่แพรวพราวได้ออกมาพูดเนาะบอกว่าคุณยายเนี่ยบอกว่ามันไม่โอเคกับการที่จะแต่งงานสิ้นปีนะคะเอาเป็นว่าเราเริ่มต้นใหม่เป็นต้นปีดีกว่ากลายเป็นว่าวันที่19มกราคมนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งคิดกันไปเองนะมันมีเหตุผลอยู่นะคะในการเลื่อนงานแต่งเนาะไม่ได้อะไรต่างๆนานานะคะส่วนงานก็ต้องดำเนินการไปปกตินะคะได้จัดงานไว้แล้วเนาะ ได้จัดงานนะคะได้ ลงคิวงานไว้แล้วก็ต้องดำเนินการไปปกติค่ะแต่ว่า19มกราคมมันก็เป็นช่วงปีใหม่แล้วนะคะช่วงนั้นเราก็สามารถจัดแจงได้อยู่เนาะ แต่ช่วง27ธันวาคมที่เราวางแผนงานแต่งไว้แล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการเลื่อนนะคะอาจจะเป็นวันนั้นอาจจะต้องมีคิวงานอะไรมาแทนที่หรือเปล่าอันนั้นก็ให้ทางทีมงานเขาจัดการกันเองแล้วกันนะคะ แต่อันนี้คือเหตุผลหลักๆที่ได้ออกมาพูดเนาะบอกว่าเลื่อนงานแต่งเป็นวันที่19มกราคมนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าไม่อยากให้มันอยู่ในช่วงสิ้นปีแล้วก็เป็นช่วงที่แบบทิ้งสิ่งเก่าๆอะไรไว้ตรงนั้นนะคะเราเป็นว่าเราไปเริ่มต้นใหม่กันดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่สำคัญนะคะทางน้องโตเกียวก็ออกจากโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะดีใจกับน้องด้วยเนาะกลับมาพักผ่อนอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ นี่นะคะทางคุณแม่แพรวพราวก็ยังออกมาโพสต์เนาะใจความสำคัญนี้เกี่ยวกับคำว่าครอบครัวค่ะโดยที่บอกว่าคำว่าครอบครัวเนี่ยมันคือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่ว่าใครจะทำอะไรเราจะไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องของเขาแต่มันคือเรื่องของเราถูกไหมคะ อันนี้ทางคุณแม่พราวก็มาโพสต์เนาะเกี่ยวกับครอบครัวนะคะบอกว่าครอบครัวเนี่ยมันคือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันถูกไหมมันไม่ใช่ว่าเขาทำอะไรเป็นเรื่องของเขามันก็คือมันเป็นเรื่องของเราอยู่แล้วเพราะเราก็ใช้ชีวิต เป็นครอบครัวเดียวกันเลยค่ะคุณผู้ชมขาทุกๆอย่างที่เขาทำก็เปรียบเสมือนเรื่องของเรา มันก็ใช่แหละค่ะคุณผู้ชมขามันเป็นครอบครัวเนาะย่อมถูกอยู่แล้วนะคะเราเป็นครอบครัวเดียวกันก็ต้อง support ซึ่งกันและกันมีอะไรก็ต้องรู้จักกันทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะ นี่แหละนะคะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเป็นดราม่าเอาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องคุณแม่แพรวพราวจนกระทั่งใกล้วันแต่งงานแล้วก็ยังดราม่าไม่จบไม่สิ้นอีกค่ะล่าสุดนี้ก็ดราม่าเรื่องลูกสะใภ้แม่ย่าเนาะคุณผู้ชมค่ะก็ไม่รู้ว่าจะ ไม่รู้จะว่ายังไงเลยค่ะบางคนก็บอกว่าอายุเท่าๆกันเลยนู่นนั่นนี่ถ้าลูกเขาพอใจยังไงเขาก็ยอมรับได้อยู่แล้วนะคะคนเป็นแม่เนาะถึงทางลูกสะใภ้จะอายุไล่เลี่ยกันกับแม่ย่าก็ตามแต่ถ้าลูกเขารัก คุณก็ต้องยอมรับอะจริงไหมคะ เขาก็ยอมรับได้อะคุณผู้ชมขาปล่อยให้เขาใช้ชีวิตไปเถอะยังไงเขาเลือกเองชีวิตของเขาเนาะคุณผู้ชมขารักก็ support ต่อไปไม่รักก็ไม่ต้องสนใจดีกว่าค่ะส่วนวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบกันเลยค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ